JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยค่ะ แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องอะไรคะ จำกันได้ไหมเอ่ย บางคนก็รู้นะคะ เพราะดูตารางเรียนเป็นอย่างดีนะคะ แต่บางคนนะคะอาจจะลืมไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องคำอุทานขานอย่างไร โดยคุณครูผู้สอนนะคะคือ คุณครูอารีดา ณ ระนอง และคุณครูพัชรีพรพรหมลีนะคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าคำอุทานคืออะไรคะ บางคนอาจจะคุ้นหูอยู่นะคะ แต่บางคนอาจจะลืมไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนกันเป็นการทบทวนก่อนเปิดเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมนี้นะคะ คือเกมทายชื่อตัวละครในวรรณคดี นักเรียนนะคะได้เรียนวรรณคดีมากันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่ ประถมไม่ว่าจะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 เรื่อยมาจนถึงประถมปลายนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องรู้จักวรรณคดีหลากหลายเรื่องอย่างแน่นอน ถ้าวันนี้นะคะนักเรียนตอบถูก ถือว่านักเรียนความจำดีมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ นักเรียนดูรูปนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ มีตัวละครชื่อว่าอะไร ดูนะคะ ตัวละครนะคะ มีอยู่2ตัวด้วยกันในภาพนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ติ๊กตอก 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 และตัวละครในวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือ สุดสาครกับม้านิลมังกรค่ะ มาจากเรื่องพระอภัยมณีนั่นเอง ไหนใครตอบถูกบ้างคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเลย สุดสาครและม้านิลมังกรถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปดูรูปที่2กันเลยนะคะ รูปนี้ คุณครูยังไม่บอกชื่อวรรณคดีนะคะ เดี๋ยวจะไปซ้ำกับชื่อตัวละคร เอ๊ะ นี่ใช่ที่คุณครูใบ้ให้หรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้ว ติ๊กตอก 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 และตัวละครก็คือ พระอภัยมณีกับนางเงือกค่ะ โอ้โห หลายคนต้องตอบถูกแน่เลยนะคะ ตัวเป็นคนแต่หางเป็นปลานั่นเองค่ะ มาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ต่อไปเลยข้อที่ 3ใบ้ให้นะคะ หรือไม่ต้องใบ้ดี ใบ้ให้นิดหน่อยว่ามาจากเรื่องเดียวกันกับข้อที่ 2 เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ดูซิรูปนี้คือใคร ติ๊กตอก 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 และรูปนี้ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า นางผีเสื้อสมุทรนั่นเองค่ะ นางผีเสื้อสมุทรก็อยู่ในเรื่องของพระอภัยมณีนะคะ เก่งมากๆเลย ไปที่รูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปนี้นะคะ เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ ไม่ใช่วรรณคดีเรื่องเดิมนะคะ ถ่ายซิเอ๊ะเห็นอะไรนะ เห็นหอยหรือเปล่า หอยสัง มีเด็กตัวเล็กๆ ตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ได้กันหรือยังเอ่ย และตัวละครนี้มีชื่อว่า พระสังนั่นเองค่ะ พระสังนะคะมาจากวรรณคดีเรื่องสังทองค่ะ ไหนใครตอบถูกยกมือขึ้น ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากๆเลย และภาพสุดท้ายนะคะ ดูซิว่าเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอะไร เรียนอยู่ตอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนเพิ่งจบมานะ ห้ามลืมเลย ตัวละครนี้มีชื่อว่าอะไรสองตัวเลยนะคะ ติ๊กตอก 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 ได้กันหรือยังเอ่ย เฉลยเลยนะคะ ตัวละครนี้ก็มีชื่อว่าลำหับกับสมพราค่ะ มาจากเรื่องอะไรคะ มาจากเรื่องเงาะป่าเก่งมากๆเลยค่ะ โอ้โห ใครที่ตอบถูกนะคะ ถือว่าความจำดีมากเลย ปรบมือให้นักเรียนที่ตอบถูกทุกคนเลยนะคะ และคนที่ตอบผิดไม่เป็นไร ฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ เรียนรู้วรรณคดีไปนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนนะคะจำได้แม่นขึ้น และอย่าลืมนะคะ ต้องอ่านวรรณคดีลำนำเยอะๆเลย จะได้ทายถูกค่ะ
สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง คำอุทานขานอย่างไร เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าคำอุทานเป็นอย่างไร ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ คำอุทานหมายถึงคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานสามารถแบ่งได้2ชนิดคือ 1. คำอุทานบอกอาการ คือคำที่บอกอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานชนิดนี้มักอยู่หน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับอยู่ท้ายคำอุทานค่ะ คำอุทานบอกอาการนะคะจะมีหลายประเภท ยกตัวอย่างนะคะดู 1. อาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว เช่น นี่แน่ เฮ้ย โว้ย 2. อาการโกรธเคือง เช่น ชิชะ แหม 3. อาการประหม่าหรือตกใจ ประหลาดใจนะคะ เช่น เอ๊ะ ว้าย 4. อาการสงสารหรือปลอบโยน เช่น อนิจจา โท พุทโธ 5. อาการเข้าใจหรือรับรู้ เช่น เออ อ๋อ อ๋อ 6. อาการเจ็บปวด เช่น โอ๊ย 7. อาการจากสิ่งธรรมชาติ เช่น ตู้ม โคม เปี้ยง 2. คำอุทานเสริมบท คือคำที่นำมาเสริมเพื่อให้เกิดความสละสลวยมากขึ้น คำอุทานเสริมบทนะคะ สามารถแบ่งได้3ประเภท คือ 1. คำอุทานนะคะ มักเป็นคำคู่ที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน เช่น หนังสือหนังหา อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา 2. ไม่นิยมใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับนะคะ 3. คำสร้อยในบทร้อยกรอง ได้แก่ เอย เทิด นา ลือ โอว่า แล หน้าที่ของคำอุทานนะคะ 1. ทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด ยกตัวอย่างเช่น โธ่ เธอคงหนาวมากนะ 2. ทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบท ยกตัวอย่างเช่น เมื่อไหร่ลูกจะไปอาบน้ำอาบท่าเสียทีนะ 3. ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์ ยกตัวอย่างเช่น กอเอ๋ยกอไก่
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของชั่วโมงนี้กันแล้วนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะจากการเรียนเนื้อหากันมาแล้ว น่าจะทำให้เข้าใจเรื่องคำอุทานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนเลือกคำอุทานให้สัมพันธ์กับข้อความ โดยคุณครูนะคะจะให้คำและข้อความมา ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาหรือดินสอขึ้นมาก่อนค่ะ และให้นักเรียนนะคะ เขียนเป็นข้อ 1 2 3 4 5 6 หรือนักเรียนจะลอกนะคะข้อความลงไปในสมุดเลยก็ได้ ถ้าใครเขียนเร็วนะคะ ก็ลอกลงไปเลยค่ะ จะได้เป็นความรู้ติดตัวนะคะ แล้วก็เอาคำไปเติมลงนะคะ ให้ถูกต้องด้วยนะ คุณครูจะให้เวลา 5 นาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มทำกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย คำอุทานเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เชื่อว่านักเรียนหลายคนน่าจะทำเสร็จกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาไปฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูซิว่าเฉลยจะเป็นยังไง เริ่มที่ข้อแรกนะคะ วันๆไม่อ่านหนังสือ จุดๆๆเลยนะ ต้องเอาอะไรมาเติมคะ คำว่า หนังสือ หนังหานั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันๆไม่อ่านหนังสือหนังหาเลยนะ ต่อไปค่ะ เธอนี่ซนเป็นลิง จุดๆๆจริงๆ คำตอบก็คือ เป็นข้างค่ะ เธอนี่ซนเป็นลิงเป็นข้างจริงๆ ต่อไปค่ะ เมื่อไรเธอจะหางานจุดๆๆทำเสียที คำอุทานในที่นี้ก็คือ หาการค่ะ เมื่อไรเธอจะหางานหาการทำเสียที ถูกไหมคะนักเรียน ถูกค่ะ เก่งมากๆเลยนะ ต่อไปค่ะ เธอเหยียบเท้าฉันทำไม น่าจะเติมคำอุทานคำว่าอะไรคะ โอ๊ย เธอเหยียบเท้าฉันทำไม ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลย เติมคำว่า ว้าว ชุดนี้สวยมากๆเลย เป็นการแสดงความประหลาดใจดีใจนะคะ ต่อไป ฉันลืมของไว้ที่รถ เติมคำอุทานว่า ตายจริง ฉันลืมของไว้ที่รถ อ้าว ไหนใครถูกทุกข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเลย ไหนใครผิดหนึ่งข้อ ไม่เป็นไรนะคะ ไหนใครผิดสองข้อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นอกนั้นนะคะ ผิดมากน้อยไม่เป็นไร ขอให้มีกำลังใจนะคะ ในการทำต่อไปค่ะ และก็หมั่นฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ หมั่นทบทวนความรู้ที่คุณครูสอนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดหรือใบงานที่คุณครูให้ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เสร็จอย่างถูกต้องทุกวิชาเลยนะคะ แล้วนำมาส่งในช่วงเปิดเทอมค่ะ ซึ่งก็ใกล้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เตรียมตัวกันให้ดีๆนะ สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย